สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาซื้อของในแมคโครกันนะคะ อ่ะจะไปเริ่มจากเห็ดเห็ดเห็ด อ๋อรออีกรอลิ้นเห็ดลิ้นขาวหนึ่งกิโล หนึ่งแพ็คนี่ไงทุกคน โอเค ซื้อเห็ดก่อน
อ๋อไม่เคย นี่ไง
นี่ค่ะเห็ด ใหญ่ โอ้ละลาย นี่ นะฮะ ไปใส่ตะกร้าเลยค่ะ นี่ ได้แล้วเห็ด ฮะต่อไปเหรอ ปลาแซลมอนหนึ่งแพ็ค ปลาแซลมอนหนึ่งแพ็คเป็นบรรทัดที่สองนะคะนี่บรรทัดที่หนึ่งนี่บรรทัดที่สองไป ต่อไปแล้วก็ไปซื้อแซลมอนกันเลยนะคะฟู แซลมอนอยู่ไหนนะ อืมแซลมอนนั่นไง แซลมอน นี่มีแซลมอนนี่ไง ต้องเลือกอันนี้ใช่ไหมอันนี้ พี่ผิงอันนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่
เออ อยู่ไหนนะ นั่นไง นั้น นี่
ใส่ตะกร้า
ไปใส่ตะกร้ากันเลยค่ะ ว้าว เดี๋ยวเราก็ไปซื้อเอ่ออะไรนะส้ม
สารคอ
สน สันคอหมูหนึ่งแพ็ค สันคอหมูหมูคอสันคอหมูกันไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีสันคอหมูไหม <laughs> สันคอหมู อันนี้สัน
อ่ะแล้วซื้อหมูบดก่อน
หมูบดนี่ค่ะ หมูบด นี่หมูบด
หมูบดสองแพ็ค
หยิบขึ้นมาเลยค่ะนี่ อันใหญ่ๆเลย แข็งมาก
หาสันคอต่อ
เดี๋ยวเราไปหาสันคอหมูกันเลยค่ะ ตรงนี้หรือเปล่า อันนี้เป็นเบคอนนะไม่ใช่สันคอหมู หาไม่เจอทุกคน ส้มอยู่ไหน ไปหาส้มก่อน นี่ไงส้มพี่ผินมาแล้ว ค่ะ เราผินก่อนนะคะ ส้ม สม ไปไปดูส้มกันเลย นี่ นี่นะคะส้ม ส้ม นี่ ฮะเอาส้มนี้เรียกว่าส้มนี้ ส้มนี้นะคะ โอ้โหทุกคน ส้มนี้ แล้วก็ส้มนี้แตกต่างกันมากเลย นี่ผิงเอามาให้ดูส้มนี้เลยค่ะ โอ้โห โอ้โหอันเล็กมากเลยส้มนี้
เราเลือกส้มกันเถอะ
มาเลือกส้มกันเลย ส้มจี๊ดหรือเปล่าอันนี้ส้มจี๊ด อันนี้ ส้มจี๊ดหรือเปล่าไม่ใช่ส้มจี๊ดแหละ
ส้มอะไรเนี่ยเออ
ส้ม ตรงนี้เหรอส้มสาย พันธุ์ไต้หวัน ส้มสายพันธุ์ไต้หวันนี่ราคาแปดสิบเก้าบาทหรือว่าไม่ใช่แปดสิบเก้าบาทหรือว่า แปดสิบเจ็ดบาทนี่แปดสิบเก้าบาทนะคะแปดสิบเก้าบาทก็คือนี่ค่ะส้ม สายน้ำผึ้งผิวลาย กกจุดละอันเนี้ยส้มนา เว ลา เว วาเล่นลอยนอเลนเลนเซียนจีซอยาเซียเซีย เซียจีนกก จุดละ ละได้แล้วค่ะ
เอาไปชั่งเลย
ไปชั่งกันเลย
เห็นไหมคะ
ไปชั่งกันเถอะโอ้โหโคตรใหญ่เลย ส้ม หนัก เดี๋ยวเราไปดูสตรอเบอรี่กันเลยค่ะสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ นี่ค่ะสตรอเบอรี่
อันไหนกล่องไหน
นี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทจุดศูนย์ศูนย์บาท เน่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  อันนี้มาเลือกอะไรฮะ
ดอกกระหล่ำ
ดอกกระหล่ำ
นี่ได้ป่ะ
ฮะดอกกระหล่ำอ๋อดอกกระหล่ำนี่นะคะทุกคนดอกกระหล่ำ ฮะ อ้าวดอกกระหล่ำไม่ใช่เนี่ย อันนี้เหรอ สีขาวใช่ไหมฮะดอกกระหล่ำ นึกว่านี้ดอกกระหล่ำ
คืออะไรรู้นะ
เดี๋ยวเราไปหาสันคอหมูกันก่อนเลยนะคะ กันต่อเลยนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเราหาไม่เจอ มีแมสด้วยนะคะที่เรา เลือกไปอยาก ได้แล้วใส่ไว้ในตะกร้าเหมือนเดิม ได้ซื้อของเสร็จแล้วจะเราเอาของขึ้นร้านเลยกันเลยนะคะ